นาทีเดือดเมื่ออนุทินประกาศกร้าว ทหารไทยได้อำนาจเต็ม สั่งสอนเขมร และปักธงชาติไทยทุกที่ที่เป็นของเรา นี่คือจุดแตกหักหรือเปล่า นี่ไม่ใช่คำขู่และไม่ใช่การแสดงละครทางการเมือง แต่คือคำประกาศสิทธิ์จากปากของนายกรัฐมนตรี คุณอนุทิน ชาญวีรกูล ที่มอบอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ให้กับกองทัพไทยในการปกป้องอธิปไตยของชาติคำถามคือคำว่าอำนาจเต็มในบริบทที่ตึงเครียดขนาดนี้ มันหมายความว่าอะไรกันแน่ มันคือการให้อำนาจทหารในการตัดสินใจหน้างานได้ทันที โดยไม่ต้องรอคำสั่งจากรัฐบาลหรือเปล่า มันคือการเปิดไฟเขียวให้ใช้ปฏิบัติการทางทหารได้อย่างเต็มรูปแบบ เพื่อสั่งสอนผู้ที่ล้ำเส้นใช่หรือไม่ และที่สำคัญที่สุดคำประกาศกร้าวที่ว่าให้ไปปักธงไทยทุกที่ที่เป็นของเรา มันจะนำไปสู่ฉากทัศน์แบบไหนกันแน่ นี่คือช่วงเวลาที่ลมหายใจของคนทั้งสองชาติ ดูเหมือนจะหยุดนิ่ง เพื่อรอฟังว่าเสียงต่อไปที่จะดังขึ้น จะเป็นเสียงของการเจรจา หรือเสียงของอย่างอื่น เรื่องราวทั้งหมดนี้มันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยนะครับ ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะในพื้นที่ทับซ้อนนั้น มันเป็นเหมือนเชื้อไฟที่คุกรุ่นอยู่ใต้ดินมานานแสนนาน รอเพียงแค่ลมกระโชกแรงๆเพียงครั้งเดียว ไฟก็จะลุกพรึบขึ้นมาทันที และลมกระโชกแรงในครั้งนี้ก็คือการตรวจพบโดรนสอดแนม สัญชาติกัมพูชาจำนวนถึง 3 ลำ บินรุกล้ำเข้ามาในเขตอธิปไตยของประเทศไทย บริเวณพื้นที่ปราสาทโดนตวน จังหวัดสุรินทร์ หลายคนอาจจะถามว่าแค่โดรน3ลำทำไมต้องทำเป็นเรื่องใหญ่ ต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าในทางยุทธศาสตร์การทหารแล้วเนี่ย การส่งโดรนเข้ามาสอดแนมในดินแดนของอีกฝ่าย มันคือการแสดงเจตนาที่ไม่เป็นมิตรอย่างชัดเจนที่สุด มันคือการหยั่งเชิง คือการทดสอบปฏิกิริยา และคือการเก็บข้อมูลสำคัญทางยุทธศาสตร์ มันไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ ที่เด็กเอาโดรนมาบินเล่นข้ามรั้วบ้าน แต่มันคือการกระทำที่ท้าทายอธิปไตยของชาติอย่างซึ่งซึ่งหน้า และแน่นอนว่ากองทัพไทยไม่ได้นิ่งนอนใจ มีการยิงโดรนตกไปหนึ่งลำ ซึ่งถือเป็นการส่งสัญญาณเตือนกลับไปอย่างชัดเจนว่าเราเห็นและเราพร้อมตอบโต้ แต่ และเราต้องไม่ลืมนะครับว่า บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะแนวปราสาทโบราณ มันเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์บาดแผล และความทรงจำที่เจ็บปวด ความขัดแย้งเรื่องเขตแดนไม่ใช่เรื่องใหม่ มันเป็นมรดกตกทอดมาตั้งแต่ยุคล่าอาณานิคม ที่ฝรั่งเศสขีดเส้นแบ่งโดยใช้สันปันน้ำเป็นหลัก ซึ่งสร้างปัญหาพื้นที่ทับซ้อนที่รอวันปะทุมาโดยตลอด เราเคยมีบทเรียนราคาแพงมาแล้ว จากกรณีพิพาทปราสาทพระวิหาร ที่บานปลายไปสู่การประทะด้วยอาวุธหนักในปี 2554 ทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บทั้งสองฝ่าย แม้ครั้งนี้จะเป็นคนละพื้นที่ แต่จิตวิทยาของความขัดแย้งมันยังคงอยู่ ฝั่งกัมพูชาเองก็เพิ่งมีการเปลี่ยนผ่านอำนาจจากสมเด็จฮุนเซน มาสู่พลเอกฮุนมาเนตผู้นำรุ่นใหม่ที่จบการศึกษาจากเวสต์พอยต์การแสดงท่าทีที่แข็งกร้าวของไทยในครั้งนี้ จึงการเป็นทดสอบภาวะผู้นำของฮุนมาเนตโดยตรงเลยว่า เขาจะเลือกตอบสนองด้วยแนวทางที่แข็งกร้าวกลับมา เพื่อรักษาคะแนนนิยมในประเทศ หรือจะเลือกใช้การทูตเพื่อประคองสถานการณ์ ซึ่งต้องยอมรับว่ารัฐบาลของฮุนมาเนตก็เผชิญแรงกดดันจากกลุ่มชาตินิยมในประเทศไม่ต่างกัน การแสดงท่าทีอ่อนข้อเกินไป อาจถูกมองว่าไม่ปกป้องอธิปไตยของกัมพูชาได้ มันจึงเป็นเกมวัดใจที่เดิมพันสูงมาก เพราะทุกการตัดสินใจของผู้นำทั้งสองฝั่ง มีชีวิตของทหารและประชาชนเป็นเดิมพัน เหตุการณ์มันไม่จบแค่นั้นนะสิครับ เพราะการกระทำที่ยั่วยุซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันได้เดินทางไปถึงหูของผู้มีอำนาจตัดสินใจในรัฐบาล และนั่นก็คือจุดที่ทำให้คุณอนุทิน ชาญวีรกูล ในฐานะผู้กำกับดูแลความมั่นคงภายใน ต้องออกมาแสดงจุดยืนที่แข็งกร้าวที่สุดในรอบหลายปี ท่านได้ประกาศอย่างชัดถ้อยชัดคำเลยว่า นับจากนี้เป็นต้นไป ทหารชายแดนมีอำนาจเต็มในการตัดสินใจ คำว่าอำนาจเต็มที่ว่านี้ท่านขยายความอย่างชัดเจนเลยนะครับว่า ไม่ว่าทหารจะตัดสินใจทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นการปิดจุดผ่านแดนถาวรช่องจอมจังหวัดสุรินทร์เพื่อตัดเส้นทางลำเลียงและกดดันทางเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นการเร่งสร้างรั้วชายแดนให้เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุด เพื่อป้องกันการรุกล้ำในอนาคต หรือแม้กระทั่งการดำเนินการตอบโต้ทางทหารในรูปแบบใดก็ตามที่จำเป็น รัฐบาลพร้อมให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ และจะเคารพทุกการตัดสินใจของกองทัพ พูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ รัฐบาลได้มอบเช็คเปล่าทางการทหารให้กับผู้บัญชาการในพื้นที่ไปแล้ว คุณประเมินสถานการณ์แล้วเห็นว่าต้องทำอะไรทำได้เลย ไม่ต้องรอใบสั่งจากกรุงเทพ นี่คือการเปลี่ยนแปลงกระบวนท่าครั้งสำคัญ จากเดิมที่การตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ ระดับนี้ จะต้องผ่านกระบวนการทางการเมืองที่ซับซ้อน แต่วันนี้อำนาจนั้นถูกส่งตรงไปที่หน้างาน อยู่ในมือของคนที่ใส่ชุดลายพราง และพร้อมที่จะปกป้องแผ่นดินไทยทุกตารางนิ้ว แต่หัวใจสำคัญของคำประกาศในครั้งนี้ ที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศรู้สึกฮึกเหิม และทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องหยุดคิด มันไม่ได้อยู่แค่การให้อำนาจเต็มในการปฏิบัติการเท่านั้น แต่มันคือประโยคทองที่สะท้อนถึงเจตนารมณ์อันแน่วแน่ของประเทศไทยครับ คุณอนุทินได้กล่าวประโยคที่ผมเชื่อว่าจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเลยว่า ผมบอกกับทหารไปแล้วว่า อยากปักธงไทยตรงไหน ขอให้ไปปักให้คนไทยได้ชื่นใจ ในที่ที่เป็นของคนไทย ขอให้ทหารนำแผ่นดินทุกตารางนิ้วที่เขารุกล้ำกลับมาเป็นของคนไทยให้ได้ โอ้โห คุณผู้ชมครับ นี่ไม่ใช่แค่คำพูดปลุกใจธรรมดา แต่มันคือ ซึ่งการมอบเช็คเปล่านี้ มันมีนัยยะที่ลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องการทหารนะครับ ลองนึกถึงการตัดสินใจปิดจุดผ่านแดนถาวรช่องจอม ที่คุณอนุทินยกตัวอย่างขึ้นมา จุดผ่านแดนช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ไม่ใช่แค่ประตูสู่กัมพูชา แต่มันคือเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจของทั้งสองฝั่ง มูลค่าการค้าชายแดนผ่านด่านนี้ในปีหนึ่งๆมีมูลค่าหลายพันล้านบาท สินค้าอุปโภคบริโภคจากไทยถูกส่งเข้าไป สินค้าเกษตรจากกัมพูชาก็ถูกส่งออกมา การปิดด่านแม้เพียงชั่วคราว ไม่ได้กระทบแค่พ่อค้าแม่ค้ารายใหญ่ แต่กระทบไปถึงชีวิตประจำวันของคนตัวเล็กตัวน้อยทั้งสองฝั่ง ที่ต้องพึ่งพารายได้จากการค้าขายข้ามแดน มันจึงเป็นมาตรการที่รุนแรง เป็นเหมือนการใช้ยาแรง ที่แม้จะสร้างความเจ็บปวดให้อีกฝ่าย แต่ก็สร้างผลข้างเคียงกับเราเองด้วยเช่นกัน และในภาพใหญ่ระดับภูมิภาค ความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นระหว่างสองชาติสมาชิกอาเซียน ย่อมไม่ใช่เรื่องที่ดีต่อเสถียรภาพโดยรวมอย่างแน่นอน มันอาจเปิดช่องให้มหาอำนาจภายนอกเข้ามาแทรกแซงเพื่อหาผลประโยชน์ ซึ่งจะทำให้สถานการณ์ยิ่งซับซ้อนและควบคุมได้ยากขึ้นไปอีก เรามอบภารกิจ มอบพันธสัญญา และมอบความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ให้กับกองทัพคำว่าปักธงไทยในที่ที่เป็นของเรา มันมีความหมายลึกซึ้งกว่านั้นมาก มันคือการประกาศให้โลกรู้ว่า ประเทศไทยจะไม่ยอมเสียดินแดนอีกต่อไป แม้แต่ตารางนิ้วเดียว มันคือการย้ำเตือนไปถึงเพื่อนบ้านว่า การกระทำยั่วยุซ้ำแล้วซ้ำเล่า การพยายามเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่ชายแดนทีละเล็กทีละน้อย มันถึงจุดสิ้นสุดแล้ว จากนี้ไปจะไม่มีการประนีประนอมในเรื่องของอธิปไตยอีกต่อไป เรื่องนี้มันสะท้อนกลับไปถึงรากเหง้าของความเป็นชาติไทยเลยนะครับ ถ้าเรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ บรรพบุรุษของเราต้องเสียเลือดเสียเนื้อมากแค่ไหน เพื่อรักษาแผ่นดินผืนนี้เอาไว้ให้ลูกหลาน ไม่ว่าจะเป็นยุคสมัยใด ไม่ว่าศัตรูจะมาจากทิศไหน สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยก็คือ คนไทยจะลุกขึ้นสู้เสมอ เมื่ออธิปไตยของชาติถูกคุกคามคำประกาศของคุณอนุทินในครั้งนี้ มันจึงเป็นเหมือนการปลุกจิตวิญญาณนั้นให้กลับขึ้นมาอีกครั้ง เป็นการบอกกับคนไทยทั้งประเทศว่า รัฐบาลและกองทัพยืนอยู่เคียงข้างประชาชน ในการปกป้องผืนแผ่นดินไทย และเป็นการส่งสารที่ชัดเจนที่สุดไปยังฝ่ายตรงข้ามว่า อย่าได้คิดลองดีเป็นอันขาด แน่นอนว่าเมื่อมีคำประกาศที่แข็งกร้าวขนาดนี้ออกมา บรรยากาศบริเวณชายแดนมันก็ย่อมตึงเครียดขึ้นเป็นทวีคูณ สถานการณ์ในตอนนี้เรียกได้ว่าทะยานสู่จุดสูงสุดของความเปราะบางคำพูดของผู้นำได้กลายเป็นเหมือนเสียงนกหวีดที่เป่าให้เกมใหม่ได้เริ่มต้นขึ้น มันคือการเปิดทางให้ปฏิบัติการจริง สามารถเกิดขึ้นได้ทุกวินาที ลองจินตนาการภาพตามนะครับ ณ ขณะนี้ทหารไทยทุกหน่วยในพื้นที่ชายแดนด้านจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดใกล้เคียง ถูกสั่งให้เตรียมพร้อมในระดับสูงสุด พวกเขาเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมง ทุกสายตาจับจ้องไปยังฝั่งตรงข้าม อาวุธยุทโธปกรณ์ถูกนำออกมาเตรียมความพร้อม แผนเผชิญเหตุต่างๆ ถูกนำมาปัดฝุ่นทบทวนกันอีกครั้ง บรรยากาศมันเต็มไปด้วยความเงียบ แต่มันเป็นความเงียบที่น่าอึดอัด ความเงียบที่ซ่อนเร้นพลังงานบางอย่าง ที่พร้อมจะระเบิดออกมาได้ทุกเมื่อ มันคือความเงียบก่อนพายุจะมา คำถามที่ทุกคนในประเทศ และอาจจะรวมถึงผู้สังเกตการณ์ทั่วโลกกำลังถามกันอยู่ตอนนี้ก็คือ การปักธงไทยที่ได้รับมอบหมายมานี้ มันจะนำไปสู่ฉากทัศน์แบบไหนกันแน่ มันจะเป็นแค่การเข้าไปปักธงในพื้นที่ที่เรามั่นใจ 100%ว่าเป็นของเราเพื่อแสดงสัญลักษณ์เชิงอธิปไตยหรือเปล่า หรือมันจะหมายถึงการทวงคืนพื้นที่ทับซ้อนที่ต่างฝ่ายต่างอ้างกรรมสิทธิ์ ซึ่งถ้าเป็นอย่างหลัง โอกาสที่จะเกิดการกระทบกระทั่ง หรือบานปลายไปสู่การปะทะด้วยอาวุธ มันก็มีสูงมากเลยทีเดียว และเมื่ออำนาจเต็มถูกมอบให้กับทหารในพื้นที่ไปแล้ว ใครกันแน่ที่จะเป็นผู้รับผิดชอบต่อผลลัพธ์ที่จะตามมา ถ้าหากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น ถ้ามีการตัดสินใจที่ผิดพลาด หรือถ้าสถานการณ์มันลุกลามจนควบคุมไม่ได้ เราจะโทษใคร เราจะโทษผู้บัญชาการในพื้นที่ที่ตัดสินใจหน้างาน หรือเราจะย้อนกลับมาถามรัฐบาลผู้มอบอำนาจนั้นให้ นี่คือคำถามที่น่าขบคิดอย่างยิ่ง เพราะในภาวะตึงเครียดเช่นนี้ เส้นแบ่งระหว่างการกระทำเพื่อปกป้องอธิปไตย กับการกระทำที่นำไปสู่สงคราม มันบางเหลือเกินครับ ณชายแดนแห่งนี้ ประวัติศาสตร์หน้าใหม่กำลังรอการจารึก ทุกการเคลื่อนไหว ทุกการตัดสินใจกำลังถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด และผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนก็ตาม มันจะกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ของความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชาไปอีกนานแสนนาน นี่คือช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญอย่างยิ่ง ที่เราคนไทยทุกคนต้องร่วมกันจับตาดูอย่างไม่กระพริบตา ท้ายที่สุดแล้วนะครับคำประกาศทหารได้อำนาจเต็ม มันไม่ใช่เป็นเพียงแค่พาดหัวข่าวที่น่าตื่นเต้นเท่านั้น แต่มันคือหมุดหมายสำคัญในประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และเป็นบทพิสูจน์ครั้งสำคัญของการปกป้องอธิปไตยของชาติไทยในยุคปัจจุบัน เรื่องนี้มันชวนให้เราต้องกลับมาขบคิดกันต่อนะครับว่า ในสถานการณ์ที่เปราะบางและล่อแหลมเช่นนี้ อะไรคือจุดสมดุลที่เหมาะสมที่สุด ระหว่างการยืนหยัดอย่างแข็งกร้าวเพื่อรักษาอธิปไตยทุกตารางนิ้ว กับการใช้แนวทางการทูตเพื่อรักษาสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาค คุณผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการตัดสินใจที่เด็ดขาดในครั้งนี้ของรัฐบาล คิดว่ามันเป็นการกระทำที่เหมาะสม หรือคิดว่ามันเสี่ยงเกินไป ลองคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาการสรุปข่าวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย สวัสดีครับ